โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับตัวรถนะครับ Suzuki นะครับ Ertiga นะครับระหว่างปีนะครับ 11 ถึง 16 นะครับตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูวิทยุเดิมนะครับของตัวรถนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นแค่ MP3 นะครับตัวนี้ ไม่มีจอนะครับ มาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับตัว SUZUKI ERTIGA ปี 2011 ถึง 2016 นะครับก็จะติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในสเปค L9 RAM 8 ROM 128 นะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งเข้าไปกับ SUZUKI ERTIGA นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรับชมนะครับว่าติดตั้งเข้าไปแล้วเข้ารูปสวยงามหน้าตาจอ Android ตรงรุ่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามรับชมภายในคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับจอ Android ตรงรุ่นขนาดไซส์ 9 นิ้วนะครับ สเปค L9 นะครับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ติดตั้งเข้ากับ SUZUKI ERTIGA ปี 2011 ถึง 2016 นะครับ
Meta, wake up.
คอนโซลบนนะครับ ก็เป็นแผงแอร์ คอนโซลกลางนะก็จะเป็นตัว วิทยุนะครับ ตัวจอ Android ตรงรุ่นของเราเองนะครับ เข้าคอนโซลสวยนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับผมกดพวงมาลัยเองก็ใช้งานได้ครับ บวกลบ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนสถานีนะครับ โหมดนะครับ ปิดเสียงนะครับ ก็ใช้ควบคุมได้หมดนะครับ ปุ่มกด ตัวนี้ก็ยังทำการติดตั้งกล้องถอยหลังเข้าไปด้วยนะครับ ก็มาเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ ตัวนี้ก็เข้าเกียร์ถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเส้นบอกระยะด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค สำหรับจอ Android ตัวนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าที่เป็น Android เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นของ MICHIGA นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไป เป็นกล้องบันทึกนะครับ โอเคครับนี่ครับกล้องบันทึกการทำงานนะฮะก็จะมีบันทึกเสียงแล้วก็บันทึกวิดีโอนะครับเหตุการณ์นะครับ โอเคครับสำหรับในการติดตั้งนะครับจอ Android ตรงรุ่นนะครับพร้อมกล้องถอยหลังของ SUZUKI ERTIGA นะครับปี 2011 ถึง 2019 นะครับติดตั้งสเปคนะครับ L9 RAM 8 ROM 128 นะครับของทางร้าน P1 ของเรานะครับก็เป็นแบรนด์ยี่ห้อ MICHIGA นะครับก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อสินค้านะครับก็ติดต่อได้ที่ P1 Car Audio ลาดพร้าว 87 นะครับ ตรงข้ามกับเซเว่นแยก1นะครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 063-512-4433 นะครับหรือ ID Line นะครับ @PONP นะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับกับการติดตั้งนะครับจอ Android ตรงรุ่นกับ SUZUKI ERTIGA ปี 2011 ถึง 2016 นะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ